สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันสำหรับวันอังคารที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2564 กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตหยิบยกประเด็น กรณีที่กำลังจะมีการพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชน ซึ่งเป็นการประชุมรัฐสภา อีกสักครู่ก็คงจะต้องมีการประชุมนะครับก่อนที่จะมีการประชุมก็เลยหยิบยกประเด็นมาพูดคุยกันสำหรับวันนี้ นะเพื่อสอบถามแสดงความคิดเห็นจากภาคประชาชนว่าประชาชนคิดอย่างไรกับการที่ มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะต่อรัฐสภา ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐธรรมนูญฉบับภาคประชาชนนั้นเนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับผมดูสาระหลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งสิ้นเลย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของหนึ่ง นะเรื่องของสว คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะของภาคประชาชนเนี่ยตัดสวเลยครับ คือไม่ให้มีสว ให้มีสภาเดียวก็คือสภาผู้แทนราษฎร นะคือถ้ามีสวแล้วเป็นสวที่มา มีเหมือนทุกวันนี้ก็อย่ามีสว คือร่างแก้ไขนี้มองว่าสวถ้ามาจากอำนาจแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ นะครับประเด็นนี้แหละครับคงจะเป็นประเด็นสำคัญที่ จะเป็นชนวนของการไม่รับ วาระที่หนึ่งของสว วันนี้ฝ่ายค้านแถลงชัดเจนนะครับ ว่า รับหลักการ คือสนับสนุนร่างของภาคประชาชน แต่สวเนี่ยสอแววไม่ใช่สอแววแล้วครับยืนยันออกมาชัดเจนแล้วว่าไม่รับอันนี้แน่นอนครับไปตัดอำนาจเขา นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ที่จะต้องมีการ อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าในรัฐสภาในวันนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่ ภาคประชาชนเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือเรื่องอำนาจองค์กรอิสระ นะครับ อำนาจขององค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็น ศาลรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศาลรัฐธรรมนูญ สาระสำคัญในการร่างขอแก้ไขหมายความว่าถ้ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้รับการแก้ไข องค์กรอิสระนั้นก็ต้องหลุดออกไปก่อน แล้วเข้ามาสู่กระบวนการคัดสรรใหม่ตามที่จะมีการบัญญัติกันขึ้นมาว่า กระบวนการคัดสรรศาลรัฐธรรมนูญก็ดี นะคัดสรรกกต.ก็ดีคัดสรรปปช.ก็ดีนั้นเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการใหม่คือเขาเรียกว่าโละทิ้งก่อน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมก็เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.เนี่ยนะฮะ เป็นองค์กรอิสระซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลได้ประโยชน์อยู่มากพอสมควร เพราะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นปปช.กกต.หรือศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็มาจากการ แต่งตั้งก็ว่าได้นะครับจากประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยยึดอำนาจ นะแต่งตั้งโดยคสช.นั่นแหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการคัดสรรเพิ่มเติมมา2ท่านมั้ง นะภายหลังเท่านั้นเองที่เหลือก็ จะมาจากยุคคสช.เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะยอมปล่อย นะให้องค์กรอิสระเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกลไกหรือเป็นเครื่องมือของรัฐอย่างหนึ่งนะครับ ปล่อยไปโดยให้ ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็คงจะยากในมุมผมนะครับ นะเอาง่ายๆวันนี้มุมนี่มุมยากเท่านั้นเลย อย่างกรณีศาลรัฐธรรมนูญ นะหรือองค์กรอิสระอื่นๆกระบวนการตรวจสอบวันนี้มันพิการ นะกระบวนการตรวจสอบวันนี้มันพิการครับ พิการหลายๆเรื่อง นะพิการทำไมถึงพิการกันครับที่มันพิการก็เนื่องจากว่า บุคคลเหล่านี้ก็มาจากคสช.อย่างที่เรียนท่านผู้ชมเมื่อกี้ เมื่อมา จากบ้านหลังเดียวกันทั้งหมดเนี่ย นะคือบ้านคสช.ออกลูกออกหลานจากตรงนั้น แต่เป็นงูก็ฟักไข่กันตรงนั้นแหละครับ <laughs> ฟักไข่คลอดลูกกันตรงนั้นหมดเลย แล้วก็อยู่ที่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะให้องค์กรอิสระมาตรวจรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเข้มข้น มันจะยาก มันยากเพราะเกิดจากบ้านหลังเดียวกัน นะฮะเมื่อเป็นอย่างนั้นป๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ความเชื่อมั่นของภาคประชาชน นะภาคประชาชนที่จะเชื่อมั่นต่อองค์กรอิสระมันน้อยครับน้อยมาก นะหลายคนอาจจะไม่กล้าพูดเท่านั้นเองอย่างกรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่าคน เยอะมากนะครับที่มีข้อโต้แย้งในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าแสดงออก เพราะเนื่องจากมีความเสี่ยงกับข้อหาอะไรรู้ไหมข้อหาละเมิดอำนาจศาล จึงไม่กล้าหยิบยกออกมาพูดก็จะมีนักวิชาการ ที่ออกมาพูดในเชิงวิชาการบ้างแต่น้อยครับ ก็มีผมนี่แหละครับที่ก็พูดในเชิงวิชาการมากๆไอ้ที่พูดก็ไม่ใช่อะไรครับเพราะอยากจะให้ประชาชนได้รับรู้ได้ตื่นตัวได้คิดได้ช่วยกันคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันดีหรือไม่ดีอย่างไรแล้วเราจะควรจะปรับปรุงแก้ไขหรือไม่อย่างไรเพียงใด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องชวนกันคิดครับในระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยจะปล่อยให้อำนาจนั้นเดินดุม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 ไปเรื่อยๆไม่ได้หรอกครับ จะต้องมีคนกระตุกมีคนกระชากบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่ นะฮะอันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งที่ จะต้องมีการแก้ไขเรื่องของการตรวจสอบ นะที่มา อำนาจหน้าที่ของบุคคลในองค์กรอิสระโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแม้กระทั่งและหรือนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าเหมือนกันเป็นเรื่องเดียวกัน หลังจากนั้น นะหลังการยึดอำนาจสมัยคุณสนธิ นะแล้วก็มาหลังประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจอีกเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรโดยเฉพาะยิ่งภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจ ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกกต.นะครับเริ่มแรก จำได้ไหมครับ การเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ย นะสมัยนี้แหละ ปรากฏว่าการคำนวณ คะแนน คำนวณแล้วได้พรรคปัดเศษ 40,000 กว่าคะแนนก็ได้เป็นสสเอามาร่วมรัฐบาลอันนี้ก็เป็นข้อครหา ของประชาชนมากอยู่พอสมควรปปช.2 คดี 1 คดีนาฬิกาบิ๊กป้อม แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนในทำนองนี้นะครับแหวนยืมแม่นาฬิกายืมเพื่อนปปช.สั่งบอกว่าไม่มีความผิด และมาที่น้องชายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เจอข้อหา แสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินและสุดท้ายปปช.ก็ไม่ชี้มูลอันนี้ก็เป็นประเด็น ที่กระแสประชาชนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ปปช.อยู่มากพอสมควร และล่าสุดก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่วินิจฉัยว่าการเสนอ10 ข้อของกลุ่ม แนวร่วมธรรมศาสตร์ที่มีการปราศัยมีการเรียกร้องนั้นเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนแรงที่เกิดขึ้นอีก รัฐบาลก็ไม่ได้ใส่ใจในสิ่งเหล่านี้นะครับ นะคงคิดว่าแหมนี่เป็นชนกลุ่มน้อยเป็นคนกลุ่มน้อย นะประวิตรบอกว่าโอ้ยคนชุมนุมเป็นหลักร้อยคุณจะเอาอะไรกับคนหลักร้อย อันนี้แหละครับคือประเด็นปัญหาแต่ลึกๆจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของที่มานะครับเป็นเรื่องของที่มานะเรื่องของความเชื่อมั่นศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ วันนี้พิจารณาความโดยข้อกำหนดที่ศาลรัฐธรรมนูญเขียนกันขึ้นมาเองไม่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ผ่านวุฒิสภา นะก็ไปเขียนข้อกำหนดแล้วนำมาปฏิบัติใช้อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ฝ่ายค้านจะต้องหยิบยกขึ้นมาอภิปรายเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับจะต้องมีคนอภิปรายแน่นอน นะในประเด็นของกระบวนการครับจนกระทั่งเกิดข้อโต้แย้ง ในเรื่องของ ฝ่ายผู้ถูกฟ้องในคดีที่ผ่านมาเนี่ยคือกลุ่มรุ้งอะไรพวกนี้คือไม่มีโอกาสได้ นำพยานไปชี้แจงต่อศาลแล้วศาลก็ตัดพยานแล้วก็วินิจฉัย อันนี้คือวิธีพิจารณาความ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะครับและองค์กรอิสระในประเทศไทยจะไปใช้ในรูปแบบของการไต่สวนครับ นะซึ่งระบบ หรือแบบการไต่สวนมีข้อเสียมากกว่าข้อดีในมุมของผมนะครับ ระบบไต่สวนนั้นเป็นระบบที่ไม่ว่าศาลไม่ว่าองค์กรอิสระคณะกรรมการต่างๆนั้นสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ด้วยตนเอง แต่ปัญหามันก็คือว่าความพร้อมในการแสวงหาข้อเท็จจริงอันนี้ประการที่1ประการที่2ครับ คนที่ไปแสวงหาข้อเท็จจริงแสวงหาได้ด้านไหนล่ะครับ มีความสุจริตมีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงขนาดไหนในการแสวงหาข้อเท็จจริงอันนี้ก็สำคัญครับ ถ้าที่มามันไม่ชอบ ถ้าที่มามันบิดเบี้ยว โอกาสที่จะไปหาพยานหลักฐานมา มันก็ต้องหาในเชิงลักษณะเอาผิดอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้เป็นสำคัญความจริงแล้วการหาพยานหลักฐานนั้นต้องหามาเพื่อความยุติธรรมนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สสฝ่ายค้านจะต้องหยิบยกขึ้นมาอภิปรายในวันนี้ นะครับเรื่องระบบการไต่สวนอย่างกกต.อย่างปปช.เนี่ยนะเมื่อมีการไต่สวนทนายความไม่มีสิทธิ์ถามค้านนะครับ นะกระบวนการตรวจสอบไม่มีครับในซีกที่ถูกกล่าวหา การถามค้านไม่มีพยานหลักฐานมายังไงไม่มีใครรู้แต่สุดท้ายก็วินิจฉัย นะระบบการไต่สวนเวลาจะถามอะไรต้องส่งคำถามก่อนว่าโอ้คุณจะถามอะไรบ้างและศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาว่าสมควรถามหรือไม่ ไอ้กระบวนการอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ นะผมถือว่าเป็นกระบวนการที่ล้มเหลวในความคิดของผม นะระบบไต่สวนในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถึงครับ ยังไปไม่ถึง มันก็เลยเป็นเรื่องที่จะต้องมาปรับปรุงแก้ไข นะที่จะมีการเสนอกฎหมายในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับก็คือเรื่องอำนาจหน้าที่เรื่องกระบวนการ ต่างๆเรื่องการสรรหา นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมคิดอย่างไรกับการแก้ไขสำหรับวันนี้นั่นคือประเด็น นะเห็นด้วยกับการแก้ไขหรือไม่ เอาลองถามกันหน่อยก็ได้นะครับหลักๆที่ผมพูดคือพวกนี้แหละครับ นะที่จะมีการแก้ไข นะฮะเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ อันนี้ก็ต้องปรับ นะกลุ่มผู้เสนอบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ หลักการที่ต้องมาเขียนไว้อย่างนั้น นะเป็นเรื่องการปฏิบัติ แต่เอามาเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญเป็นยุทธศาสตร์ชาติ แล้วจะทำให้ประเทศนั้นปรับตัวไม่ทันล้าหลัง แต่ทุกวันนี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติได้ทำหน้าที่อะไรบ้างที่เป็นประจักษ์ให้เห็นว่าท่านได้ทำ แล้วทำให้ประเทศมันดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติหรือยุทธศาสตร์ชาติ นะก็หลักๆใหญ่ๆครับ นะหรือผู้ตรวจ องค์กรอิสระต่างๆอันนี้ก็รัฐธรรมนูญฉบับที่แก้ไขนี่ก็บัญญัติกันขึ้นมาว่า จากนี้ไปถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย จะต้องมีฝ่ายตรวจสอบองค์กรอิสระด้วยไม่ใช่ให้เป็นอิสระโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่ใช่อิสระจากประชาชนนะครับประชาชนต้องสามารถตรวจสอบได้ แต่วันนี้องค์กรอิสระขาดกระบวนการตรวจสอบ แต่เดิมตามรัฐธรรมนูญปี 40 นั้นเราจะไปหวังพึ่งสวในการตรวจสอบ เพราะ 40 นั้นสวมาจากการเลือกตั้งของประชาชน สวทำหน้าที่ในการตรวจสอบเขาเรียกว่าใช้อำนาจกึ่งตุลาการ นะแต่งตั้งและถอดถอนได้ แต่วันนี้สวมาจากการแต่งตั้งของคสช.ทั้งนั้น หัวหน้าคสช.เพราะฉะนั้นกระบวนการตรวจสอบจึงล้มเหลว นะ กระบวนการตรวจสอบจึงล้มเหลว เมื่อกระบวนการตรวจสอบล้มเหลว ภาคประชาชนก็เลยเสนอกฎหมายว่า มันต้องบัญญัติกระบวนการตรวจสอบขึ้นมาให้ได้ จะปล่อยให้อิสระ จนกระทั่งวินิจฉัยเลยเถิดเนี่ยนะครับมันไม่ได้ นะครับมันไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือองค์กรอิสระใดๆก็แล้วแต่ จะเลยเถิดไม่ได้ นะโดยเฉพาะยิ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีขอบเขตฮะ ต้องมีขอบเขต นะจะวินิจฉัยเรื่องอะไรก็ได้ไม่ได้ฮะ กลับกลายเป็นว่าการบริหารบ้านเมืองณเวลานี้ขึ้นอยู่กับ9คนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คงไม่ใช่ในหลักการที่จะพัฒนาประเทศ9สมองไปไม่ได้หรอกครับประเทศนี้มันต้องโอ้โหใช้เป็นหลักร้อยสมองครับไม่ใช่9สมองแล้วมาชี้นำในการบริหารประเทศ อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ นะโดยหลักที่จะมีการขอแก้ไขก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเรื่องวาระ นะฮะ เรื่องคุณสมบัติ นะของบุคคลในองค์กรอิสระอันนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกัน ครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับถ้าท่านคิดว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญควรจะปรับเปลี่ยนองค์กรเหล่านี้ ก็ขออนุญาต ซาวเสียงกันแล้วกันนะครับก่อนจบรายการ ถ้าเห็นว่าควรปรับเปลี่ยน เป็นไปตามที่ภาคประชาชนเสนอ ในหลักการนะครับส่วนรายละเอียดต้องไปคุยกัน ก็กด1มา ลองดูนะครับอันนี้ถามประชาชน แต่ถ้าคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับเดิมที่มีการแก้ไขไปแล้วนะครับเรื่องบัตรใบเดียวบัตร2ใบมันดีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องแก้แล้วแค่นี้พอแล้วก็กด2มา นะถ้าคิดว่าควรแก้ ในหลักการที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแต่ต้น ก็กด1มานะถ้าไม่เห็นด้วย นะไม่ต้องแก้แล้วก็กด2มาอันนี้ก็จะเป็นความเห็นที่ เรา ฝากไปยัง ท่านที่ติดตามรายการนะครับภาคประชาชนจะมีความสำคัญในการแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นเรา จะต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเรา การอยู่การกินเรื่องปากเรื่องท้องก็ขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญเป็นสาระสำคัญนะครับเพราะเป็นโครงสร้างของประเทศ ถ้ารัฐธรรมนูญที่มันพิการมันก็พิการไปหมดครับ อย่างกรณีวันนี้เห็นไหมม็อบ รถ10 ล้อจะบุกกรุงเทพ <laughs> บุกกรุงแล้วนะครับน้ำมันดีเซลแพงเห็นไหมล่ะอันนี้คือความเป็นอยู่ปากท้องฮะ นะเห็นบอกว่า4เส้นทาง เขาต้องการให้ดีเซลอยู่ที่25 บาท เพราะวันนี้ของแพงน้ำมันแพงทุกอย่างแพงหมด ไม่มีอะไรที่ไม่แพงนะครับถูกอย่างเดียวคือสินค้าการเกษตร ที่มาจากประชาชนนะครับ นะยกเว้นผักชี <laughs> นะฮะเพราะมันผักชีโรยหน้า นะมันก็เลยแพงแต่ว่าพวกข้าวแพงหมด นะพืชไร่พืชสวนที่ประชาชนจะต้องขายถูกหมด นะของกินของใช้แพงหมด อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ รถบรรทุกเขาก็บุกกรุงเห็นไหมฮะ เหล่านี้ล้วนแล้วเกิดขึ้นจาก การบริหารประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งสิ้นครับเพราะรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจรัฐบาลที่มีวิธีคิด อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปภาคใต้เห็นไหมโอ้ยนะครับที่ได้เป็นนายกเพราะอ่านหนังสือเยอะ การเป็นนายกไม่ได้เป็นมาแต่เกิดเห็นไหมคำพูดประเภทเหล่านี้เราจะสะท้อนเห็นเลยว่าผู้นำประเทศเราเนี่ยวิชั่นเป็นยังไงบ้าง นะสิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันจะต้องสะท้อนรัฐธรรมนูญจึงเป็นตัวกำหนดครับ นะโดยเฉพาะยิ่งการกำหนดคุณสมบัติ รัฐธรรมนูญที่ฉบับประชาชนแก้ไขนั้นคนจะเป็นนายกต้องเป็นสสครับ จะเอาแบบประยุทธ์จันทร์โอชา สมาชิกพรรคการเมืองยังไม่ยอมสมัครเลยแต่อยากเป็นนายกอันนี้ไม่ได้ อันนี้คือภาคประชาชนที่ต้องการแก้ไขนะครับ นะฮะก็สอบถามกันไม่ว่าทาง YouTube พรุ่งนี้จะมีการลงมติ นะว่าจะรับร่างนี้หรือไม่ นะผมเชื่อว่าสวไม่รับอยู่แล้วนะครับรัฐบาลก็ไม่รับครับ นะเพราะว่ากลไกองค์กรอิสระเป็นกลไกของรัฐบาล พูดง่ายๆนะครับรัฐบาลได้ประโยชน์จากการวินิจฉัยขององค์กรอิสระอยู่มากพอสมควร การจะไปปรับเปลี่ยนเขาจึงบอกว่าโอ้ยมันปรับเปลี่ยนใหญ่โครงสร้างใหญ่เห็นไหมวิษณุเครืองามออกมาพูดแล้ว เพราะรัฐบาลก็ไม่รับหลักการแต่ไม่เป็นไรครับ ของพวกนี้เปิดหน้าชกกันอยู่แล้ว ฝ่ายค้านเขาเห็นด้วยครับสิ่งดีๆงามๆเหล่านี้แต่ฝ่ายรัฐบาลเขาไม่เห็นด้วยประชาชนก็คิดเอาเองตัดสินใจเอาเองของดีๆเขาไม่ชอบฮะ แต่ว่าภาคประชาชนจะต้องสะท้อนครับ นะถ้าเห็นด้วยว่าควรแก้ไขเป็นไปตามร่างที่ประชาชนเขาเสนอนะครับอย่างที่ผมเรียนทั้งหมดก็กด1มานะครับไม่ว่าท่านผู้ชมที่ติดตามทาง YouTube ติดตามทาง Facebook ติดตามสดณขณะนี้หรือติดตามภายหลังก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ นะครับเราจะเก็บไว้ประเด็นเพื่อโหวตสำหรับวันพรุ่งนี้วันนี้ยังมีเวลาอีก1วันนะครับที่ประชาชนจะโหวตผ่านรายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับอยากแก้ ให้เป็นไปตามที่พูดกด1ไม่อยากแก้ก็กด2มาหรือถ้าไม่มั่นใจกูจำผิดก็เขียนว่าควรแก้และไม่ควรแก้นะรัฐธรรมนูญนะครับควรแก้หรือไม่ควรแก้ก็เขียนมาก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะกดผิดกันนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตเข้ามาพูดคุยเพียงแค่นี้เดี๋ยวจะไปติดตามที่ การประชุมของรัฐสภา นะครับตอนนี้ก็ ใกล้แล้วนะครับน่าจะพร้อมแล้วก็มีการประชุมแล้วครับผมขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาแสดงความคิดเห็นนะฮะ สิ้นสุดรายการไปแล้วใครติดตามในภายหลังก็ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับนะจะได้เป็นประโยชน์ อย่างน้อยๆนะครับต่อให้เขาพูดว่าคนชุมนุมคนเรียกร้องมีอยู่นิดเดียวแต่ถ้าเราสะท้อนกันหลายๆภาคส่วน นะฮะคุณก็จะฝืนความจริงไม่ได้ นะครับ ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขออนุญาตจากลาด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับวันนี้มีอะไรเขียนไหมควรเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ที่ณเวลานี้ที่แสดงความคิดเห็นมาก็คือควรเปลี่ยนนะครับยังไม่มีใครยังไม่เห็นด้วยนะครับที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงควรแก้ไขคุณเจียนบอกว่ากด1มานะคุณป้าล่านะฮะอันนี้ก็ล้วนแล้วแต่กด1มาแล้วก็เขียนข้อความมา ครับยังมีโอกาสนะครับ1วันสำหรับวันนี้แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะฮะผมจะสะท้อนนี้ไปยังสภา นะครับดูก่อนวันนี้ตั้งใจว่าไม่แน่นะครับอาจจะไปประชุมที่จะเข้าสภาเหมือนกัน นะแต่ว่าก็คอยติดตามนะก็อยู่เบื้องหลังนะหลายท่าน นะที่มีการอภิปรายก็พยายามเขียนประเด็นให้ในการอภิปรายนะครับเดี๋ยวจะไปติดตามพร้อมๆกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ